แถวสามคันครับสามคัน อ่า ชึบ อ่ะโอเคที่เหลือดับเครื่องครับดับดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เราจะไม่วอร์มกันเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะละลายกันหมดโอเคนะเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับท่าสอบท่าที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้คุณตุ้ยเขา ขับให้ดูก่อนหนึ่งรอบ นะครับว่าลายวิ่งในสนามท่าที่หนึ่ง เลี้ยวทางไหนเข้าทางไหน นะครับ อ่ะท่าที่หนึ่งคือท่าอะไรก็คือท่าการขับรถตามเครื่องหมายจราจร นะครับ สิ่งที่ต้องทำคือขับตามป้ายแต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องสนใจป้ายเพราะว่าป้ายมันถูกปักไว้หมดแล้ว นะครับสนใจเดียวคือลายวิ่งเลี้ยวทางไหน ไปทางไหนบ้างแล้วก็อย่าลืมเรื่องของสัญญาณไฟ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา ไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันขวาอย่างเดียวก็เปิดขวาตลอดทางเลยไม่ปิดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ นะครับอ่ะคุณตุ้ยครับ อาจจะมาดูลายวิ่งนะครับ ตะโกนดีกว่าเนอะ <laughs> ติดติดขัดขัดอ่ะ นะครับลายวิ่งเราจะเริ่มสตาร์ทกันพี่ตุ้ยสตาร์ทนู่นเลยครับพี่ ปึ๊บ จุดสตาร์ทนะครับมีบางครั้งอาจจะไปอยู่ตรงนู้นก็ได้นะนะครับอ่ะคุณตุ้ยเริ่มเลย อันดับแรกเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยว นะครับ ถ้าคุณตุ้ยลืมปิดไฟเลี้ยวแจ้งเลยนะเดี๋ยวกลับมาถึงบอกบอกเลยนะ อ่าแล้วก็เลี้ยวเข้าตัว L นะครับ เสร็จออกมาเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงป้ายเบอร์เจ็ดเขารูปตัว S ดูลายวิ่งนะดูลายวิ่งนะ เสร็จปุ๊บเลี้ยวไหนขวาต่อ แล้วก็มาหยุดตรงเสาป้ายหยุดตรงนั้นจะเป็นป้ายหยุดอยู่มีเส้นอยู่สองเส้น นะครับเสร็จแล้วก็ขับออกมาเลี้ยวขวาออกมาเลย ยากไหม ท่าที่หนึ่ง ใครจำลายได้มั่งยกมือให้ชื่นใจหน่อย เงียบกิ๊บ <laughs> พี่ตุ้ยนำก่อนพี่ตุ้ยนำก่อนพี่ตุ้ยนำอีกรอบหนึ่งอ่าโอเคสตาร์ทรถ สตาร์ทรถสตาร์ทรถ อ่า หลุดปะ อ้าวตุ้ยไปไหนแล้วเราให้นำไม่ใช่ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวอีกรอบนึงนะ เอารถรอนะรอก่อน สองรอบนะดูให้ชัวร์นะ ตรงนี้หยุดไหมตรงเสาไฟหยุดหยุดเปล่า หยุดไหม เงียบกริบเลยไม่มีเสียงใครเลย <laughs> หยุด ตอบผมหน่อยก็ได้ <laughs> คุยกับผมหน่อยนะ อ่ะโอเคเบอร์หกชัวร์จำอะไรได้เปล่า ได้แล้วอ่ะไปหกน้ำน้ำเลย ตามครับอ่ะ สิบหกไป ที่สองไปครับ ตามใจเย็นอย่าไปแซงกันนะอย่าไปแซงกันอย่าไปแซงกัน เลี้ยวเลยดีนะ ค่อยๆเลี้ยวนะครับเดี๋ยวระวังลื่นนะระวังล้มนะ ค่อยๆเลี้ยวกันนะ พี่ตุ้ยจอดรอนู้นเลยจอดรอนู้นเลยเผื่อเขาท่าเลย โอเคหยุดปุ๊บแล้วออกมาเลยนะไม่ต้องรอเพื่อนหยุดแล้วออกมาเลย คันแรกออกมาเลยหยุดแล้วออกมาเลยหยุดแล้วออกมาเลย หยุดแล้วออกมาเลย ตะโกนดังหมดไม้อีกตอนเนี้ย <laughs> เออหยุดแล้วออกมาเลย จอดรอตรงเส้นจอดรอตรงเส้น แถวเรียงสามเหมือนเดิม จอดรอแถวสามเหมือนเดิมแถวสามเหมือนเดิม แถวสามเหมือนเดิม แถวสามเหมือนเดิมแถวสามเหมือนเดิม โอเคเบรก ชึบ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  ท่าที่หนึ่งยากไหม ยากไหม ไม่ยากนะแต่ถ้าแต่ถ้าใครลืมปิดไฟเลี้ยวถ้าผมมองเห็นทันตอนวันสอบอะ ก็จะงานเข้าหน่อยแค่นั้นเอง <laughs> แต่เมื่อกี้บอกตรงๆแดดแรงมองไม่เห็นเลยไฟเลี้ยวเปิดหรือไม่เปิดอ่ะโอเค ดับเครื่อง ดับเครื่องครับ อันนี้คือท่าแรก เนาะต่อไปท่าที่สองเดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดินมากับผม ว่า ท่าที่สอง อ่านให้ฟังหน่อย อ่านให้ฟังหน่อยท่าอะไร
ขับรถทรงตัวบนทางแคบ
อ่าการขับรถทรงตัวบนทางแคบก็คือนี่เลย ทรงตัวบนไม้กระดานหรือปูนหรือแท่นปูนเนี่ยนะครับความยาวของแท่นตั้งแต่จุดเริ่มสีเหลืองนะจนสุดเนี่ยสิบห้าเมตร นะครับความกว้างหนึ่งฟุตหรือหนึ่งไม้บรรทัด นะครับเราต้องขับรถขึ้นไปบนไม้กระดานหรือปูนเนี่ย ให้ ใช้เวลา เกินสิบวินาทีขึ้นไป เกินสิบวินาทีขึ้นไป นะครับถ้าน้อยกว่าสิบวิ ถือว่าไม่ผ่าน ต้องอยู่ข้างบนนี้ เกินสิบวิ นะครับอ่าแล้วก็นะครับตอนที่อยู่ข้างบน ตอนที่อยู่ข้างบน ขาห้ามหลุดออกจากที่พักเท้า นะครับเท้าห้ามแตะพื้นใครขี่รถแบบจะล้มปุ๊บทรงตัวเงี้ย ไม่ได้นะ <laughs> เราไม่ได้นะแล้วก็ห้ามหล่นออกจากไม้กระดาน นะครับ แล้วก็เราจะนับเวลานะครับเราจะนับเวลานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าใจตรงกันนับเวลาตั้งแต่ขาขึ้นคือล้อหลังขึ้นมาอยู่ข้างบน ถึงจะกดเริ่มเวลา นะครับขาลง ล้อหน้าลงผมกดหยุดเวลา ถ้าต้องอยู่ข้างบนเท่าไหร่ เกินสิบวิขึ้นไปใครได้ เก้าจุดเก้าเก้า อะไรเงี้ยผ่านปะ ไม่ผ่าน สิบจุดศูนย์ศูนย์ ผ่าน นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เต็มที่ นะครับถ้าเวลาเยอะแต่พลาดหล่น สิ่งที่ทำมาก็จบเหมือนกันนะโอเคนะเวลานี่ยี่สิบ สามสิบวิอยู่ข้างบนแต่จะจะจบปุ๊บ หล่นไม่ได้ นะครับอ่ะทีนี้ ขอสิบวิ ท่าที่ถูกสิบวิ นะครับอ่ะ ปุ๊บจับเวลาหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้าหนึ่งพันหก โต้ยหล่นแล้ว
ตกถ้าตกก็หลุดไปเลย
หล่นเลยพอหล่นก็ลงไปเลยนะ จับเวลาก่อน
หมาย
ของเราขอแค่สิบวินะครับอ่าเดี๋ยวตอนซ้อมอ่ะเดี๋ยวผมจับเวลาให้ลองขับขึ้นมาดูก่อนแล้วผมจะบอกเวลาว่าได้กี่วิแล้วเราค่อยไปรถของรถของเราเอา ขอสิบวินะครับถ้าถ้าที่ถูกสิบวิ ประมาณนี้ ความเร็วประมาณนี้ นะครับ ได้ไหม ได้ ท่าที่สามนะครับ หลบหลีกสิ่งกีดขวางก็คือไอ้หลักเนี่ยห้าหลัก นะครับแค่ขับรถซิกแซก จะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้ใครจะเข้าขวาใครจะเข้าซ้ายได้หมด นะครับแล้วก็ขับซิกแซกมา แล้วก็ไปหยุดตรงเส้นสีขาว อันนี้คือท่าที่สาม ท่าที่สามนี่คือท่าง่าย ใครอย่าไปเกี่ยวเสาล้มนะมันตากแดดมานานรถแตกนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะนะครับ อ่ะขึ้นรถครับ